เอ้ย
เฮ้ย
มันโดนไปหลาย
ต้องเลย
เฮ้ยมีตุ๊บ
ดาวแล้วดาว
มันโดน
มีตับ
แล้ว
ไปหลาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันโดนไปหลายนัดมากนะทำไมไม่ดาวอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมไม่เข้าใจครับ
หน้าผมหน้าผม
โอ้โห
ตาย อีกหนึ่งกำลังมา
โอ้โห
ไมค์พี่ไมค์ไมค์
ออกออกเลยครับ ออกเลย
ไมค์ตัว
ดาว
ดาวหนึ่ง ใครล้มเนี่ย
หลังพี่เอ็มมีนะ
ล้มผมล้ม
นอนนอนนะอาร์ตนอนอาร์ตนอน
ตายสอง อ๋อ
มาขวามือเรา
ตรงบันไดตึกข้างๆลุยเลยหนึ่ง หนึ่ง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 
เดี๋ยวอาร์ตขวามาขวามา
ผมขอเข้าบ้านก่อนได้ไหม
ตาย
เข้ามาอย่าดิ้นอย่าดิ้น
<laughs>
เดี๋ยวดิ้นดิอาร์ตเดี๋ยวดิ้นอาร์ตเดี๋ยวดิ้น
อย่าดิ้น อย่าดิ้น
เสียงวิ่งมา
เฮ้ย
พี่โดนมาแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไป support มีบนหัวคุณบนหัวคุณ
เออผม
พี่โดนมาแล้วอาร์ต
ไปข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีก
เฮ้
เฮ้ยเยอะเหรอ
ยปืนมาแต่ละ
เยอะเหรอ
ข้างล่างอีกสอง
ข้างหลังไม่
เยอะเหรอ
ตัวครับ
อ้อนข้าง
กี่ตัวกี่ตัว
ข้างล่างสองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ โห กระสุนผมหมด
เนี่ยหลังเนี่ยพี่
เอ้าผมยิงอะไรวะเนี่ย
แล้ว
เหลือพี่เอ็มคนเดียว
ข้างล่างมีอีกอาร์ต
ใช่ข้างล่างมีอีก อะไรกันครับนี่
ข้างบนมีอีกนะครับ
มีข้างบนมี
กี่ตัวรู้ป่ะ
ข้างบน
รู้จำนวนป่ะ ไม่ตอบไม่ตอบเลยไม่ตอบเลย
โอ้โหหนึ่งตัว เห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง
ผมเข้าไม่ได้นะไม่รู้อ่ะ
เห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง
ไม่ใช่ละ
<laughs> มันก็เพิ่งโดดมาพร้อมกับเราโดดนะ แม่ง
แม่งอยู่ไหนวะ
บนหัวมีเปล่าวะ
อาร์ตยังไง
น่าจะมีอะมีไหมพี่อ้นได้ล่อนดูไหม
ไม่ได้ร่อนพี่ดิ่งลงมาเลย
ผมว่ามีอ่ะผมได้ยินเสียง
บนหัวผมมีบนหัวผมมี
เดี๋ยวรอพี่กันเดี๋ยวขึ้นมา
ระวังระวังระวัง
อาร์ต กระสุนพี่หมดว่ะ
เจอป่ะเจอป่ะ
เจอเจอ เอ้ยอื้อหือตก
ถ้าไม่ไหววิ่งลงชั้นล่างเลยนะ
มีสองตัวนะ
วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา
ดาวครับดาวดาวมีสองตัวมีสอง ตัว
ไม่มีเกาะเล่นวะ
ดาวหนึ่งแล้วข้างในดาวหนึ่งข้างในดาวหนึ่ง
ไปมันอยู่ข้างหลัง
หมดป่ะหมดป่ะ ตรงไหนอะ
ข้างหลัง
โอ้ย
อาร์ต
พี่อ้นออกเลย
อาร์ตโดนอะไรเนี่ย
ออกเลยออกเลยเหลือพี่อ้นคนเดียวแล้ว มันอยู่ข้างหน้าพี่อ้นอะตีหนึ่งเลย
เลย
จะเอ๋
โดนมาละ
จะเอ๋แล้วถ้าพี่โอนไม่รู้
ไปไหนเอาโหลดเอาเหรอ
เอาโหลดเลยเอาโหลดเลย
เราได้ใช่ไหม โอ้โหโหลดเยอะเกิน
อ่านไปหนึ่งแล้ว
เล่นไหนกัน
เล่นข้างในไหมครับยึดข้างในไหม
ไอ้ข้างหน้ามีหน้าผมมีหนึ่งตัววิ่งอยู่
ไหนวะพี่เอฟอยู่ไหนวะ ไม่ไปกันคนละทิศเลย
คุยอะไรสัตว์ แม่งยิงผมเสร็จด่าผมอีก
อืม
<laughs>
ขึ้นขึ้นครับปะ
เฮ้ยข้างหน้ามีหนึ่งนี่ ตัวเดียวตัวเดียวหลงอยู่หลงอยู่
เอากระสุนไหมมาเอากระสุนก่อนมา
บนหัวมาบนหัวมา
เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ยิงจนมันตื่น
เราขึ้นตึกไหม
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปสไลด์สลิง
นี่
ตรงไหนวะ นี่ขวามองขวามอง
โดดไปแล้ว
เอ้ยข้างหลัง
ลงน้ำแล้วลงแล้ว ลงน้ำแล้ว หลังไหนพี่ต้น
เข้าตึกอะ
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
พี่อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
มาแล้วเหรอ
ในตึกใช่ไหม
อาร์ตอยู่คนเดียวอาร์ตอยู่คนเดียว
ข้างนอกครับอยู่ข้างนอก
อาร์ตเดินวนน่ะ เอาไงไป support อาร์ตมา
น่าจะเป็นตัวที่พี่อ้นยิงอ่ะ
ปา ขึ้น
เฮ้ยหลังมาหลังมา
เดินวนขึ้น
หลังผมมาหลังผมมา
นั่นไง
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเลยเว้ย
cover หัวผมหน่อยหลายตัวหลายตัว
มาแล้วมาแล้ว
ใช้โล่นะมันใช้โล่มันใช้โล่ มันใช้โล่มันใช้โล่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเข้านะเช็คก่อน
มันใช้โล่นะระวังนะ
มันรอให้เราเข้าอยู่
มันใช้โล่ครับ มันน่าจะรอ
สโมกแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
มันโดนสตันอะ
หน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามา
ตายตายมึงตาย
โลดาวโลดาว
ตายแล้ว
หน้าตึกมาครับ
โลตายโลตาย
หน้าตึกมีนะตายไปตัวหนึ่ง เฮ้ยมันโหนสลิง
เฮ้ยเสียบหลัง
ยังไงยังไงยังไง
ขึ้นไป
เสียบหลัง
บอกตำแหน่งเพื่อนหน่อย
โอ้
ขวาขวามาบันไดบันไดขวา
ตรงประตูเมื่อกี้
บันไดขวาผมบันไดซ้ายอาร์ต ตาย มีโดดมีโดด เดี๋ยววงจะไล่เราแล้วอ่ะ เฮ้ยเราต้องเตรียมเข้าวงอ่ะ
อ่ะพี่ต้นตามมาไหม
ไปไหนเราจะไปไหน
ผมมาหาก่อนเฉย
เฮ้ยข้างนอกมีโดดว่ะ
ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงบันไดนี้ก่อน
หน้าผมหน้าผม
แล้วเรายึดพื้นที่ตรงนี้ก่อน ตาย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 
ผมยังได้เกาะมีเกาะให้ผมบ้างป่ะ มีเกาะให้ผมป่ะ
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ไม่มีไม่มี ไอ้ยโดนไหนวะ
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
บนหัว เข้าตึกก่อนเข้าตึกก่อนเดี๋ยวผมยิงจุ๊บ
บนหลังคามันยิงเรามา
มีเกาะให้ผมป่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยเตรี
ผม
ยมออกจากตึกครับ
จ้ามัน
เอา
กระเด็นไปไกลแถววะแม่ง
โหข้างบนมาหนึ่งตี้เลย ได้ยินเสียงเท้า
ทำไมพี่
เตรียมออกตึกเตรียมออกตึก
ทำไมพี่ต้นไปตาย
ค
ไกลจังเลย
ุณต้นไปลงที่อื่นเลยนะไม่ต้องลงหาพวกเรานะ
อ่ะพี่เอ็มพี่เอ็มผมมีแผ่นนะ อ่ะพี่เอ็ม
ขอบคุณครับ ผม smoke แล้ววิ่งลงน้ำนะสองจังหวะนะ smoke สองก้อนผมมี ไปเลยนะ ไปเลย ลงน้ำข้ามฝั่ง ออกขวาครับออกขวาออกขวา อุ้ย อุ้ยติดแล้ววะเอ้าติดอะไรวะ
ขวามีนะเสียงปืนมีเสียงปืนอยู่
มี มันมีตัวหนึ่งเพิ่งโดด
ผมสโมกนะผมสโมก
โอ้โห มีโหลดด้วยมี
หลังมันมองมานะเมื่อกี้
ซื้อของซื้อของซื้อของ
เข้าตึกก่อนเข้าตึก
ไฟเซลไฟเซล
เอากองก็
ผมเงินไม่พออยู่เอ้ยผมซื้ออยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยมี
เฮ้ย
ข้างบนตึกหนึ่งตัวแล้วก็ริมบ้านริมบ้าน
ข้างบ้าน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  เดี๋ยววะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โปรด
จากไหนอะ
ดาว ดาวพี่เอ็มซ้ำ
ติดผมหนึ่งติดผมหนึ่งติดผมหนึ่งหลังผมเลยหลังผมเลย
กำลังวิ่งไปหาพี่เอ็มข้างหลังพี่เอ็มตัวหนึ่ง
หลังกำแพง
ตรงรถวิ่งเข้ารถตัวนึงสองตัว
มีตัวอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งหลังรถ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 
โอ้ย
ได้ปะหลังรถอะ
ใครโยนแฟดวะ
ร้านค้าหนึ่งตัว
ผมเปิดยูผมเปิดยู
ข้างปราสาท เลขสี่เลขสี่เลขสี่ หัวมุมเลย มาแล้วมาแล้ว มีอีกโดนไหมโดนไหม
โอ้
เฉยกระสุน
หลาย
ลง
ไม่มี
ตัวจัด
น้ำมาแล้ว
โอ้เยอะเยอะ
ตีหนึ่งนะ
โอ้โหเจอ
เยอะว่ะ
ตีหนึ่ง
ลูกซองอีกโอ้โหตีนึงเลยเฮีย
เยอะอะ
โอ้โห
ไม่อยู่แล้ว โอ้ยพี่เอ็มไม่ได้เกิด ผมซื้อได้ไหม
ผมโดนลูกซองไฟล่อเข้าให้
อีกสามตัวกำลังวิ่งเข้ามาครับ ไม่ได้ว่ะบวกกันอยู่เลยตรงนู้น เราต้องการปืน
เยอะเลย
มีกระสุนกาชุดเกราะให้ผมอะเสื้อเกราะ
ไม่
มีไหม
โอ้โหตรงประตูประตู
ไม่มีครับไม่มี
ขอตังค์ซื้อเกราะกับกระสุนหน่อยครับ
ประตูเพียบเลย มันกำลังมาพี่เอ็ม
มันขับรถละ
นี่นี่นี่ เงินเงินเงิน
มีเกราะปะ โอ้ไม่ได้ว่ะผมได้แค่เกราะว่ะกระสุนไม่มีว่ะ
เงินเงินผมทิ้งเงินให้น่ะ
อ๋อเห็นตังค์แล้วโอเค
ผมทิ้งเงินให้น่ะ
เดี๋ยวผมซื้อกระสุนนะ โยนครับ ที่ shop ที่ shop
เพียบเพียบเลยเพียบเลย
เพียบเลยเพียบเลยทางนี้เพียบเลย
ข้างหน้าเราอะที่เก่าเราอะ
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ลูกซองเหรอลูกซองหรืออะไร
นานแล้ว ปืนปกติครับ
โอ้โหสองตัวว่ะผม
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเหลือผู้หญิงตัว ไหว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 ทีมไว้ เงินเหลือปะเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บเลยพี่โอ๊ตลองวิ่งดูเอ้ยลูกซอง
ต้องช็อปนะ
ไม่ได้เก็บศพมันเลยอ่ะ
อ่า
หลังหลัง
เอ้ยอย่างนิ่ง
อ่าฮะ
ตายตายตาย
ISO อ่ะคุณต้น
ได้ปืนเก็บมา
อ่าฮะ
อ๋อ ขวาขวามาแล้วบน
บนปราสาทอะ
หลังคาบนหลังคาบนหลังคาครับ หลังคา
บนหลังคา
ว้
ปราสาท
ปราสาทข้างหน้า
าหมอท่ามา
อืม
ไอ้เทียดน้ำโคตรตื้นเลย
ข้างหลัง
อืม